สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมงานว่าวนะคะ หลายเลยค่ะ ชายหาดพัทยานะคะ ชมงานว่าวนะคะ แล้วก็น้ำทะเลก็มีคลื่นแรงแล้วก็ลมแรงนะคะ เนี่ยดูค่ะ งานว่าวค่ะ เชิญชมนะคะที่หาดพัทยาค่ะ
Okay.
สวัสดีค่ะ เชิญชมนะคะ ที่นี่เทศกาลงานว่าวของชายหาดพัทยาค่ะ มีว่าวหลากหลายเลยค่ะ สีสันสดใส สวยงามน่ารัก มีปลาทะเล ปลาน้ำจืดหรือเปล่าคะนี่ปลาอะไรก็ไม่ทราบนะคะเนี่ย เทศกาลงานว่าวค่ะ เก็บภาพมาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ น่ารักเชียว เทศกาลงานว่าวเทศกาลนี้น่ารักจริงๆค่ะ มีว่าวหลากหลาย ชนิดหลากหลายสีนะคะ ผู้คนก็ออกมาท่องเที่ยวมาชม อย่างสนุกสนานนะคะ เดี๋ยวนี้แขกจาก ต่างประเทศเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะแล้วนะคะ เยอะพอสมควรค่ะ เนี่ยนะคะ หาดพัทยากำลังคึกคักด้วยผู้คนนะคะ ที่เข้ามาชมงานว่าวนะคะ และชาวต่างชาติก็มาสนุกสนาน ที่งานว่าวนะคะ หาด พัทยาค่ะ นะคะ วันนี้ก็เก็บภาพมาฝากแค่นี้นะคะ เอาไว้มีอะไรสวยๆก็จะเก็บมาให้ชมอีกนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ